สวัสดีครับ วันนี้จะมาสร้างกราฟเปรียบเทียบผล O-NET เฉลี่ยต่อปีใน Spreadsheet นะครับ ซึ่งเราก็มีข้อมูลนะครับของนักเรียนประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ปี 60 นะครับ ถึง 62 อันนี้ก็จะเป็นกราฟที่เราจะออกแบบนะครับที่เราจะทำนะครับ ซึ่งวิธีการทำกราฟเปรียบเทียบนะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ มาลองทำกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ Drive ของเราเนาะ เข้าไปที่ Drive สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเก็บ Spreadsheet เปรียบเทียบ เราสร้างว่าเปรียบเทียบ ผล O เน็ตเปรียบเทียบผล O-NET นะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราสร้าง กดเข้าไปนะครับ มาเรียก Spreadsheet ครับ มากดที่ Spreadsheet ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมีข้อมูลนะครับ ไปนำข้อมูลนะครับ รายงานผลการสอบมานะครับ เราก็ไปก๊อปมาตามที่เราได้ทำนะครับก๊อปมา คัดลอกเลยนะครับ วางนะครับ วาง ส่วนหัวข้อนะครับ เราก็สร้างหัวข้อตรงนี้ว่าการสร้างกราฟ การสร้างกราฟ เปรียบเทียบผล O-NET คะแนนเฉลี่ย หัวข้อขนาดนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้หัวข้อโฟลเดอร์ก็อยู่ในเปรียบเทียบผล O-NET นะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลในรายวิชาทั้งหมดแล้วนะครับ ได้ปีนะครับ ได้ปี นะครับ ได้ผลนะครับ ผลการทดสอบแต่ละปีแล้วนะครับ ทีนี้เราจะสร้างกราฟใน Spreadsheet นะครับ เราก็เคลือบนะครับ เคลือบมาที่บริเวณที่เราจะทำกราฟนะครับ เราก็เคลือบแบบนี้นะครับ เคลือบหรือคลุมดำนะครับ คลุมให้ ในช่องที่เราต้องการจะทำกราฟนะครับ เราจะมาที่ แทรกก็ได้นะครับแทรกรูปภาพ แทรกแผนภูมิตรงนี้ก็ได้ นะครับ มาที่แทรก แล้วมาที่แผนภูมินะครับ หรือนะครับหรือเราจะมากดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดที่แทรกแผนภูมิตรงนี้เลย นะครับแทรกเข้าไป นะครับซึ่งแผนภูมิเขาก็จะขึ้นมาให้เราเลยนะครับ เปรียบเทียบในแต่ละปีให้เลย นะครับ ซึ่งเมื่อขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนหัวข้อตรงนี้ได้นะครับ ในหัวข้อตรงนี้ แถบทางขวามือนะครับเราก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ ข้อความสำหรับชื่อนะครับเราก็มาเปลี่ยนเป็น ตรงนี้นะครับเราก็มาเปลี่ยนเปรียบเทียบ คะแนนนะครับ เฉลี่ยต่อปี ครับ ค่าเริ่มต้นทีมก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้นะครับเราก็มาจัดกลางตรงนี้นะครับ วางไว้ตรงกลาง ครับสีข้อความจะเปลี่ยนไหมนะครับจะเปลี่ยนก็มากดเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ย่อลงนะครับย่อลงได้นะครับแล้วก็มาตรงนี้ นะครับส่วน3ปุ่มนี้นะครับก็แก้ไขนะครับเราจะเข้าไปแก้ไขแล้วก็ คลิกเข้าไปนะครับไปแก้ไขนะครับ แผนภูมิเราต้องการแผนภูมิแบบไหนนะครับ แบบเส้น แผนภูมิผสม หรือเส้นนะครับเราก็สามารถมาเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะครับ ชอบสไตล์แบบไหน นะครับชนิดของแผนภูมิ ครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงของข้อความนะครับ B5 ถึง B10 นะครับก็จะเป็นช่วงที่เราเลือกนะครับ แกน x ก็รายวิชานะครับ ส่วนข้อมูลตรงนี้ สรุปข้อมูลตรงนี้ก็ B ลบแผนภูมิก็อยู่ตรงนี้นะครับดาวน์โหลดนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับ คลิกดาวน์โหลดเป็นไฟล์ภาพเป็น PDF นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เผยแพร่แผนภูมินะครับคัดลอกแผนภูมิ ย้ายไปที่แผนงานตัวเองนะครับก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับในการทำแผนภูมิ กราฟแผนภูมิแสดงเปรียบเทียบคะแนนนะครับเฉลี่ยต่อปีนะครับ ก็จะมีภาษาไทยคณิตภาษาอังกฤษคณิต ภาษาไทยสังคมภาษาอังกฤษคณิตแล้วก็วิทยาศาสตร์นะครับ เสร็จสิ้นนะครับในการเปรียบเทียบผล O-NET นะครับง่ายๆครับก็คงจะจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ